สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมอเตอร์เกรดเดอร์ แคทเทอร์พิล่าร้อยสี่สิบ จี ครับ ร้อยสี่สิบ จี พี่น้อง สายปาดสายดันจัดให้ เอา เจอชาติเจริญทรัพย์นะครับ เอา วิ่งตามเลยพี่น้อง ร้อยห้าสิบพลังม้าครับ ร้อยสี่สิบ จี มอเตอร์เกรดเดอร์ อายุอานามเนี่ย สี่สิบ น่าจะ ประมาณสี่สิบปีได้ครับ สายปาดครับ อ่ะ เดี๋ยวแกไปกลับรถก่อนครับ มาแล้วครับความยาว แปดจุดสามหนึ่ง เมตรนะครับ ความยาวของ ร้อยสี่สิบ จี ว้า เล่นหินคลุกครับ ตัวนี้ วี เอช พี หกสูบเทอร์โบครับ Direct Injection สามสามศูนย์หก รหัสเครื่อง ถือว่า หาดูยากเหมือนกัน ร้อยสี่สิบ จี สายปาดครับ อึ๊บ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆครับ โอ้ เอ้ ดูความแรงของเขา อายุเยอะนะครับ เครื่องยนต์นั้น เกียร์เดินหน้าถอยหลังนี่หกทับหกนะครับ เครื่องยนต์นั้นหกสูบเทอร์โบ Direct Injection หนึ่งร้อยห้าสิบพลังม้าครับ เครื่องรหัสของเขานั้น Caterpillar สามสามศูนย์หก เชื้อเพลิงนั้นแบกได้ถึง สองร้อยแปดสิบสี่ ลิตรนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ยอดครับ มาดูความ แรงของเขา จัดครับจัด มีผลิตอยู่สี่ประเทศนะครับ โอ้ แค่ปาด มันวิ่งตามลำบากพี่น้อง ตรงนี้ มีผลิตอยู่อเมริกา นะครับ แล้วก็แคนาดา ออสเตรเลีย บราซิล สำหรับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ครับนะ ผลิตเริ่มผลิต หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง หนึ่ง อ่า หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ มาแล้วครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี เริ่มผลิต หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า โอ้โหล้นปูนเลยครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ